สวัสดีค่ะ มาพบมาชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับความรู้เรื่องเงินตราต่างประเทศกับช่อง Moon Star Channel วันนี้ก็จะเอาธนบัตรนะคะ 100 ชิลลิ่ง มาให้ได้ชมกันค่ะ ธนบัตร 100 ชิลลิ่ง เป็นสาธารณรัฐยูกันดา ปีคศ 1994 นะคะ เป็นธนบัตรรุ่นเก่า ซึ่งยูกันดาเป็นประเทศในแอฟริกาตะวันออกนะคะ ที่มีอารยธรรมและการปกครองเป็นของตนเองนะคะ ในแต่ละชนเผ่ามาอย่างยาวนาน และเคยผ่านการปกครองโดยผู้นำจอมเผด็จการนะคะ อีดี อามิน ดาดา ผู้ออกคำสั่งให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนในประเทศประมาณกว่า 500,000 คนเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์ด้านหน้านะคะ อันนี้ ด้านหน้าแบงค์ก็จะมีเป็นภาพตาแผ่นดินนะคะ สาธารณรัฐยูกันดา และภาพกรอบจะเป็นแผนที่ประเทศนะคะ ของสาธารณรัฐยูกันดานั่นเองนะคะ จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาชมด้านหลังกันบ้างว่าเป็นแบบไหนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีภาพนะคะ อาคารสูงของยูกันดานะคะ ตั้งอยู่ในกรุงกัมปาลา เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐของยูกันดานั่นเองนะคะ แบงค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมานานแล้วนะคะ อันนี้ถ้าวันนี้แลกเป็นเงินไทยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 0.8083 นั่นเองนะคะ แบงค์นี้ เพราะส่วนมากก็จะคำนวณ 10,000 ซิลลิ่งนะคะ พอจะเห็นเป็น 81 บาทนั่นเองนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีภาพสวยงาม ไปตาม ของแต่ละประเทศนะคะ เมื่อชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ
No strings tying you
ขอขอบคุณค่ะ
I'm happy in your company.